ค่อยๆไปนะครับทุกคนเนี่ย ไปแบบนิ่งๆ นุ่มๆนั้นเพื่อน ช่วงล่างสปริงจูเนอร์นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปชมเจ้า City gm5 นั้นเพื่อนนี่เลย บอกเลยว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายเลยเพื่อนเจ้า City gm5 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าคันนี้เจ้า City gm5 สีเขียวแก้วคันนี้มีทำอะไรบ้างเพื่อนบอกเลยว่าคันนี้ ท้ายคลิปมันแน่นอนเพราะว่าคันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปวิ่งนะคันนี้มีทำมาหัวฉีดแล้วก็มีเปลี่ยนลิ้นนั้นเพื่อนแล้วก็มีใส่กล่องด้วยนั้นเพื่อนเป็น data tec atom นะครับเดี๋ยวมาดูซิว่าคันนี้เกียร์เดิมออโต้จะวิ่งแค่ไหนแล้วก็รายละเอียดของแต่งมีอะไรบ้างนั้นเพื่อนถ้าพร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชมเจ้า City gm5 แล้วผมไป ไปครับทุกคนไปชมเจ้า City gm5 แล้วผมไปหาทางเจ้าของรถเลยพี่ตีสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมาชมรถใหม่พี่ตีหน่อยเนาะอ่าคันนี้เพิ่งออกมาเลยถูกไหมพี่ตี
สวัสดีครับ ครับผม เพิ่งออกมาครับ
ครับผมอันนี้ถามนิดนึงทำไมถึงชอบ City gm5 พี่ตี
ก็เปลี่ยนแนวจากกระบะครับ
อ๋อก็คือแต่ก่อนเราขับกระบะมาก่อนถูกไหมพี่ตี
แล้ว ใช่ครับ
feel แตกต่างไหมกระบะแล้วมาเป็นรถเก๋ง
แตกต่าง มันกว่าพี่
มันกว่าด้วย
มันกว่า
มันกว่าด้วย
มันกว่าครับ
ครับผมอันนี้ถามนิดนึงพี่ตีคันนี้แต่งอะไรไปบ้างเนี่ยโดยรวมเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ด้านหน้าหน่อยพี่
ด้านหน้าก็จะมีฝาโปร่ง pure carbon ของอากานะครับ
อ่าครับผม
กระจังหน้าโมดูโลแล้วก็พวกโลโก้เฮดแดงครับ
ครับผม อ๋อแต่ว่ากันชนหน้าเดิมถูกป่ะพี่
ใช่ครับ
อ๋อโอเคคันนี้เป็น City gm5 ตัวไหนปีไหนพี่ตี
สองพันสิบสามครับผม
อ๋อเป็นตัวสิบสามเป็นตัวท็อปหรือว่ารองท็อปพี่
ใช่ครับ เป็นรองท็อปครับ
อ๋อเป็นตัวรองท็อปด้วยโอเคครับผมนี่นั้นเพื่อนนี่คันนี้พี่ตีแกเพิ่งออกมาเลยนะกันชนหน้าเดิมสิบสามเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
โอเคไฟหน้าทุกอย่างเดิมหมดนั้นเพื่อนแต่ว่าที่จะมีเปลี่ยนก็คือจะมีกระจังหน้าเป็นของโมดูโลเนาะแล้วก็จะมีเฮดแดงหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็จะมีฝาอ่ะให้ดูฝาอันนี้เป็นฝาของแบรนด์อากานะนั้นเพื่อนนี่ โอเคเป็นคาร์บอนนะต่อไปสีดีกว่าเขาเรียกว่าเขียวอะไรพี่ตีอันนี้
เขียวแก้วครับ
อ๋อเป็นสีเขียวแก้วเลยใช่ไหมพี่โอเคครับผมทุกคนผมให้มาดูสีใกล้เนี่ยเนี่ย
ใช่ครับ
มันจะออกมุกมุกถูกป่ะพี่
ใช่ครับ ออกมุกออกมุกเงินเงิน
อ่า ออกมุกเงินเงินนั้นเพื่อนแต่พอมันอยู่กลางแดดคือแบบสีมันค่อนข้างสว่างมากเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างนิดนึงพี่ตี
ใช่ ครับผม
อย่างคันนี้เราใส่ล้ออะไรพี่ตี
ล้อเป็น อาร์ อี สามสิบครับ
อ๋อล้อเป็น อาร์ อี สามสิบโอเคผมเนี่ยทุกคนเรามาดูล้อ นี่ อันนี้ล้อ อาร์ อี สามสิบขอบสิบห้านะพี่เนาะ
ใช่ครับ ยางหนึ่งเก้าห้าห้าสิบ
โอเค โอเคครับผมประมาณนี้นั่นเพื่อนส่วนเบรกเปลี่ยนเพิ่มถูกป่ะพี่ตี
ใช่ครับ
อันนี้เบรกทรง อาร์ สามสิบสอง นะพี่เนาะ
ใช่ครับขยาย
โอเคครับผม
ขยายจานฮับครับ
อ๋อนี่คือเราทำจานทับเพิ่มถูกป่ะพี่อ๋อให้จานใหญ่ขึ้นจานประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่
ใช่ครับ จำขนาดไม่ได้ครับ
อ๋อแต่ว่าไม่ติดนะพี่เนาะ
ไม่ติดครับ เต็มพอดีครับ
ไม่ติดอ๋อเต็มพอดีเลยใต้ท้องแม็กก้านทุกอย่างไม่เบียดไม่ติดเลยนั้นเพื่อนโอเคแล้วอย่างช่วงล่างอ่ะพี่ตีคันนี้
ครับ ช่วงล่าง มีสปริงโหลดจูเนอร์คอนเซ็ปต์แล้วก็โช้ค
อ๋อ อ่าครับผม
เซ็ตน้ำมันที่สถานีช่องอัพ
อ๋อเรา
พี่เอ็มจากพี่เอ็มคัสไดคาไปทำให้
อ๋อก็คือช่วงล่างเดิมแล้วเอาไปเซ็ตน้ำมันก่อนถูกไหมพี่แล้วก็มาใส่สปริงโหลดเพิ่มอ๋ออ่ะเราผมไปดูทรงนิดนึงเพื่อน
ใช่ครับ ใช่
นี่นะ นี่ ทรงประมาณนี้ไม่ติดเนาะพี่เนาะขับไปไหนไม่ติดเนาะโอเคประมาณนี้นั่นเพื่อนแข็งไหมพี่ใส่สปริงโหลดแล้ว
ไม่ติดครับสบายครับ ไม่แข็งครับปกติเลยครับ
ไม่แข็ง อ๋อปกติเลยนุ่มๆอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปลองนะท้ายคลิปว่ามันจะแข็งหรือว่ามันจะนิ่มนั้นเพื่อนเดี๋ยวค่อยมาอธิบาย
ใช่ครับ
feeling เนาะด้านข้างมีเปลี่ยนกระจกมองข้างถูกป่ะพี่
ครับครับสแควร์
อ่าเป็นคาร์บ square นั้นเพื่อนประมาณนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นพวกกันสาดนะก็ตรงรุ่นของ City นั้นเพื่อนโอเคอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูหลัง อย่างด้านหลังถ้าเป็น City gm ห้า เขาจะให้เบรกด้านหลังมาถูกไหมพี่
ใช่ครับ
อ่าครับผมอันนี้มีทำอะไรเพิ่มไหมชุดหลัง
ก็ตอนนี้มีแผนจะทำเพิ่มครับแต่ยังหาเบรกลงไม่ได้
อ๋อโอเคโอเคอันนี้จานเดิมป่ะพี่
ใช่ครับ จานเดิมเดิมหมดเลยครับกัดลายครับ
อ๋อจานเดิมแต่ว่าไปกัดลายเฉยนะเหมือนรู้สึกว่าจะเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอเคแต่ว่าปั๊มเป็นปั๊มเดิมนั้นเพื่อนแต่ว่าเจ้าของรถเขาก็มีทำการเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็กัดลายจานเพิ่มนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหลังนิดนึง อย่างด้านหลังมีทำอะไรบ้างพี่
มีฝาเพียวคาร์บอนครับ
อ่าครับผมของมอนซ่าเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับแล้วก็โลโก้เฮดแดง
อ๋อโอเคโอเค
ก็มีท่อท้ายท่อปกติ
โอเคครับผมไฟท้ายกันชนเดิมถูกไหมพี่เดิมสิบสามนั้นเพื่อนประมาณนี้อย่างท่อคันนี้เราเดินยังไงพี่ตี
เดิมครับ เป็นมีพักกลางครับ
header เปลี่ยนไหมพี่
ไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อ header เดิมกลางเดิมถูกป่ะพี่แล้วก็จะมีแค่ปลายปลายท่อเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคประมาณนี้เสียงก็น่าจะไม่ได้ดังมากถูกไหมพี่ทุ้มๆโอเค
คุ้มครับ
ด้านหลังรู้สึกว่าจะมีค้ำซีนะพี่เนาะชิ้นหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับ ของมีเลคเคิลคอร์สบาร์ครับ
โอเคครับผมมีค้ำซีชิ้นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในนิดนึงพี่ตี อันเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูห้องคนขับนิดนึงนะว่า City คันนี้มีอะไรบ้าง
จะลงนิดนึงครับ
ภายในก็แนวรถซิ่งนะพี่เนาะเบาะแดงโอเคมีเบาะแดงคู่หนึ่งนะพี่เนาะเหมือนของบาย
ครับ ใช่ครับฝั่งนี้เป็นหลังแข็ง
อ๋อแตกต่างถูกป่ะพี่จะแตกต่างอ๋อคนนั่งจะเป็นหลังแข็งโอเคโอเคประมาณนี้แล้วภายในมีทำอะไรไหมพี่ตี
ใช่ครับ หลังแข็งครับ ภายในก็จะมี Defi ครับ
อ๋อมีชุด Defi ชุดหนึ่งโอเคพวงมาลัยคอนโซลเกียร์ทุกอย่างเดิมถูกไหมพี่
ใช่ครับ พวงมาลัยเป็น multifunction ก็คือคงเดิมไว้ก่อนครับ
อ๋อโอเคโอเคภายในรู้สึกจะเดิมหมดเลยเนาะพี่เนาะใช่ไหมภายในเดิมหมดเลยนี่นั้นเพื่อนภายในทุกอย่างเดิม
ใช่ครับ
คันนี้เฉพาะของแต่งโดยรวมประมาณเท่าไหร่พี่ตี
ประมาณแสนได้ครับแสนกว่า
ประมาณแสนกว่า
ใช่ครับ
ครับผมแล้วเครื่องเราทำอะไรไหมพี่
เครื่องก็มี ลิ้น R สิบแปด
ลิ้น อาร์
หัวฉีด K
สิบแปดหัวฉีด K
ใช่ครับแล้วก็กล่อง data tec atom
อ๋อคันนี้ใช้กล่อง data tec atom โอเคผมเดี๋ยวขอไปลองนิดนึงนะพี่เนาะ
ใช่ครับ ได้นะครับ
คันนี้คร่าวๆมาได้ไหมพี่ประมาณเท่าไหร่
มามันยังไม่เคยขึ้น dyno เลยครับ
อ๋อไม่เคยขึ้นเลยอันนี้เพิ่งไปรับรถมาด้วยถูกป่ะพี่
ใช่ รับรถมาแล้ว ได้ขับได้ที่ฝ่าโดนถอยชน
อ่า
แล้วก็ไปจอดอู่แล้วก็เพิ่งออกมาเมื่อวานแล้วก็
มาถ่ายคลิปกับผมวันนี้เลยโอ้โหสุดมากโอเคโอเคประมาณนี้เนี่ยเพื่อนวันนี้จัดให้ดูแล้วนะสำหรับใครที่รอชม
มาถ่ายเลยครับ ใช่ครับ
City gm ห้า นะครับวันนี้ผมจัดให้แล้วนะนี่สวยไหมนานๆกว่าจะ ได้มาชมนั้นเพื่อน City gm ห้า โอเคพี่ติถ้างั้นรบกวนพาไปลองขับนิดนึงนะสัก
ได้ครับผม
สองสามเกียร์อะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปลองขับกันนิดนึงมาดูซิว่า City gm ห้า คันนี้ จะวิ่งแค่ไหนนั้นเพื่อนถ้าพร้อมเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยเนาะไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันใน City gm ห้า แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาวิ่งกันมาดูซิว่าคันนี้มีหัวฉีด เค ยี่สิบ แล้วก็มีลิ้นนะเพื่อนแล้วก็มีกล่อง data tec atom นะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าคันนี้จะวิ่งยังไงนะเพื่อนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมไป ค่อยๆไปนะครับทุกคนเนี่ย ไปแบบนิ่งๆ นุ่มๆนั้นเพื่อน ช่วงล่างสปริงจูเนอร์นะครับ โอเคประมาณนี้นั่นเพื่อน กดไปร้อยหกสิบ นิ่งๆนั้นเพื่อนแต่ว่ามันก็ไม่ได้เร็วแบบจี๊ดจ๊าดถูกไหมพี่ติ
ใช่ครับ เกียร์มันเป็นออโต้มันค่อยๆขึ้นครับ
อืมครับผมอนาคตคันนี้มีแผนจะทำอะไรไหมพี่ติ
ก็ตอนนี้ก็ว่าจะไปใส่ cam เพิ่ม แล้วก็จูนเก็บนิดหน่อย แต
อ๋อ่
ต่อไปว่าจะวาง K แต่เป็น K ออโต้ครับ
ครับผม อ่าครับผมก็คือคันนี้เราตั้งใจจะลงเครื่องแล้วถูกป่ะพี่
ใช่ครับ แต่เราในระยะช่วงที่ใช้งานปัจจุบันก็คือจะเอาให้มันจี๊ดกว่านี้หน่อย
อ๋อ อ่าครับผมครับผมอืมครับผมประมาณนี้นะมีจะทำอะไรเพิ่มอีกไหมพี่นอกจากทำเครื่อง
ก็มีเก็บรายละเอียดด้านนอกครับ มีเบรก
อ่าครับผม
ใช่ครับ มีเบรกอะไรพวกเนี้ย เก็บ
ก่อนจะไปชมคลิปก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนจาก เอ็ก ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี ซื้อรถมือสองต้องนึกถึงสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
เก็บใหม่หมดเลยฝาโปรง
อืม
สีก็มีแผนจะทำใหม่เหมือนกัน
อ๋อคือคันนี้กะจะมาทำเพิ่มอีกเยอะเลยถูกป่ะพี่อ๋อโอเคโอเคประมาณนี้วันนี้ขอบมากนะพี่ตีขอบมากครับ
ใช่ครับ ครับผมได้ครับ
นี่นั่นเพื่อนวันนี้เราก็พาทุกคนมาชมเจ้า City gm ห้า นะเป็นไงคันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคันนี้นะฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์คลิปด้วยนะอยากชมรถยี่ห้ออะไรก็คอมเมนต์กันมาเยอะหรือว่าใครที่มีรถสวยๆอยู่แล้วก็ไม่เคยถ่ายคลิปเนาะก็สามารถเอามาออกช่อง Ball VCK ได้นะเพื่อนสามารถส่งรูปเข้ามาได้ทางแฟนเพจ Facebook Ball VCK ได้เลยนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย